กลับมาจากงานโกนจุก ที่ บางปะอินนะคะ ก็มาเริ่มงานกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็มาดูพ่อๆเขาทำงานนะคะ ว่าจะยังไง ตอนนี้ก็มีพระคุณเจ้ามาเพิ่มอีก หลายรูปนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะอัตคัดหน่อยด้วยการ ที่พักนะคะ เพราะว่า แดดก็ร้อนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะให้ พระคุณเจ้ายกแคร่ออกมานอนข้างนอกนี่นะคะ เป็นธรรมดานะคะ ของ สถานที่สร้างใหม่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
บอกสั่งมาแค่2คิวมันจะพอไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องมาเร่งงานนะคะ ทั้งกุฏิแล้วก็ทั้ง ห้องน้ำห้องส้วมนะคะ ตรงนี้ ที่จะเป็นที่พัก พระก่อนนะคะ เพราะทีมพ่อเหมือนป่าแมวเขามีเวลาให้เราแค่อาทิตย์เดียวนะคะ ที่มาช่วยงาน ท่านก็เลยช่วยเต็มที่นะคะ เย็นมืดอะไรก็ยังไม่เลิกนะคะ ถ้ายัง มีแสงสว่างอยู่ก็ยังทำกันอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ
ไม่พรุ่งนี้จะเทอันนู้นกับอันนี้ครับ3คิว
พรุ่งนี้เราจะเท พื้นนะคะ
กูยังโทรบอกเขาใหม่เนี่ยมาแต่แล้วตอนแรกบอกว่า2คิว
สั่งใหม่เลยครับผมต้องคิวไม่ได้ตอนนั้น
ไม่เอานี่นี่เอากุฏิก่อน
กุฏินี่
น้ำทีหลัง
ต้อง4คิวนะ
ฮะ
สามไว้ก่อน
กุฏิที่ญาติโยม ถวายมาให้พระอาจารย์นะคะ จะได้พักก่อนให้มีที่พักพระก่อนนะคะเพราะพระจะมาอีกหลายรูปนะคะ มาช่วยงาน วันหล่อพระนะคะ แต่ก็จะเดินทางมาก่อนเพื่อมาช่วยงานตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เร่งงานกันเต็มที่นะคะ ทีมงานลูกศิษย์วัดป่าแมวนะคะ ตรงนี้ พ่อจะทำโอเหรอ
ทำสัก3 ทุ่ม
จริงเหรอ จริงเปล่าเนี่ย หมดแรงไงไปกินข้าวก่อนนะถึงจะทำยังไงอ่ะ
จะเอา3 4ใช่ไหม วันแรก3วันที่2 4ใช่ไหม
ตรงนี้ก็ พระคุณเจ้าก็หามแคร่กันมานะคะ เพื่อจะมาเป็นที่พักที่นอนกลางเต็นท์กันนะคะ เพราะว่าซื้อพระอาจารย์ก็ไปสั่งซื้อแคร่มาใหม่4ตัวนะคะ เพราะว่า สถานที่ไม่พอให้พักนะคะ แต่เดี๋ยวรอกุฏินะคะ กุฏิมา ก็จะมีที่พักให้พระคุณเจ้า ได้หลับนอนกันนะคะ เต็นท์สองเต็นท์นี้ช่วย ได้มากเลยนะคะ ทั้งที่พักที่นอน หลบแดดหลบฝนนะคะโอ้โหช่วยได้มาก เต็นท์ข้างในนั้นเต็นท์หลังเล็กนู้นนะคะ ที่คณะของคุณนุถวายมา ก็ใช้ได้มากเลยนะคะ ช่วยได้มากได้ทีมงานของพ่อใหญ่วัดป่าแมวมาพักนอนกันอยู่นะคะ ที่กลางมุ้งอยู่ตรงนู้นนะคะ ช่วยได้มากเลยนะคะ ทั้งสามเต็นท์นี้ ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญกันเข้ามา กับเรานะคะคณะโยคาวจรนะคะ ต้องขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ เอามากี่เต็นท์ท่าน มากี่อัน มานอนข้างนอกกี่คนกี่องค์คะ อ๋อสององค์ค่ะ จันบุญนำไม่มีเพื่อนนะไม่มาท่านชูมาเลยจันบุญนำมาเลย ไม่มีเพื่อนมา เตียงก็เพิ่งมา เพื่อนก็ไม่มี วันนี้ได้ มานอนกันข้างนอกนะคะ ยังทำงานกันต่อนะคะ ตอนนี้ วางท่อกันนะคะ